น้อยใจวาสนาทำดีแต่คนทั้งประเทศไม่เห็นค่า ชีวิตที่ญี่ปุ่น ติ๊กกัญญารัตน์ออกวงการ 20 ปีเคยถูกย่ำศักดิ์ศรี อายุ 46 ปียิ่งแก่ยิ่งสวย ไม่แพ้อ้ำพัชราภา อดีตนางเอกสาวหน้าหวานมากฝีมือของเมืองไทย ติ๊กกัญญารัตน์ที่ติสแตกทิ้งงานละครไปร่วม 10 ปี พร้อมผันตัวเองทำเบื้องหลังอย่างรายการท่องเที่ยวชื่อดัง ที่ตอนนี้เจ้าตัวทำมานานกว่า 13 ปีแล้ว เรียกได้ว่าไปไหนใครก็เรียกติ๊กเซฮายไปแล้ว โดยสาวติ๊กเผยว่า จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ค่อนข้างจะบินไปทำรายการบ่อย เดือนหนึ่งต้องทำให้ได้ 4-5 เทป บินไปทีก็อยู่สัก 10 วัน หลังๆเริ่มจะอยู่นานหน่อยประมาณ 2 อาทิตย์ แต่ที่คนเข้าใจว่าหายไป หมายถึงละครไม่เห็นหน้าเลยน่าจะประมาณ 7 ปีแล้ว ตอนนี้เองอย่างที่หลายคนทราบดี ว่าเธอนั้นได้ผันตัวไปทำรายการเชิงท่องเที่ยวให้ประเทศญี่ปุ่น โดยเธอได้เผยว่าก่อนหน้านี้ยังมีสนับสนุนนะ แต่หลังๆ เริ่มมีรายการต่างๆทางโซเชียลมากขึ้น เขาก็ไปอินกับตรงนั้นบางทีก็ลืมเราบ้าง ถามว่าน้อยใจไหม ก็น้อยใจนะ ขาดทุนถึง 8 หลัก การซื้อโฆษณาที่เต็มตลอดก็หายไปพอสมควร ด้วยช่องต่างๆก็มีมากขึ้น มีรายการท่องเที่ยวเพิ่มมาอีก แต่แม้เธอจะไม่มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามผ่านหน้าจอทีวี แต่เธอก็ยังโลดแล่นในวงการ และยังเคลื่อนไหวอัปเดตชีวิตให้เราเห็นอยู่เสมอๆ อีกทั้งยังอวดไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวที่เธอมักใช้ชีวิตส่วนใหญ่กับการท่องเที่ยวรอบโลกแล้วก็ว่าได้ เพราะเธอมักจะอวดรูปสวยๆให้เห็นเสมอ ล่าสุดเจ้าตัวนั้นต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ เพื่อไปถ่ายทำรายการอยู่เสมอๆ ล่าสุดนั้นเธอได้เดินทางไปยังเมืองเวนิสประเทศอิตาลี สาวติ๊กได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความ หลังพี่ชายได้โดนโจรที่เวนิสล้วงกระเป๋า พร้อมจวกตำรวจรับคดีทำงานห่วยแตก โดยเธอได้เผยข้อความว่า มาถึงเวนิสก็แจ็คพอตเลยจ้า แบบนี้ไม่อยากโปรโมทเลยอะพี่ชาย โดนล้วงกระเป๋าแต่วันระหว่างขึ้นเรือโดยสาร แต่ไปแจ้งความที่ตำรวจทุกคนทำงานได้ห่วยแตกมาก ทำเป็นเฉยๆเดินเรื่องแบบเรื่อยๆ มีการบอกให้ไปหาตามถังขยะส่วนใหญ่เอาแต่เงินไป อันนั้นเข้าใจได้ แต่การไม่กระตือรือร้นช่วยคนที่ได้รับความเดือดร้อน มันดูแย่กว่าของหาย ของโดนขโมยซะอีก เป็นความทรงจำที่ห่วยแตกมาก เดินมาสถานีก็ไกลอยู่ แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เรียกว่าเป็นการย่ำศักดิ์ศรีของการเป็นดารามากๆ เพราะการที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือ แถมยังถูกปฏิบัติแย่ๆ ต่อให้เป็นคนธรรมดา ก็ต้องมีโมโหกันบ้างเลยค่ะ